เอาละครับทุกคนตอนนี้เนี่ยผมก็ได้เข้าสู่ ไอ ดี มานะ ซึ่งผมเนี่ยจะมาอัดคลิป ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใน Blox Fruits นะครับผมซึ่งผมเนี่ยจะฟาร์มตั้งแต่เลเวลหนึ่งนะแต่ว่าผมเนี่ยอัดคลิปไปแล้วแล้วก็ไฟล์เสียนะครับทุกคนตอนนี้เนี่ยผมก็ฟาร์มจนเลเวลหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดแล้วนะแล้วผมเนี่ยก็ได้มาอยู่ที่เกาะ jungle นะครับทุกคนกูอัดไปตั้งนานดิเหี้ยไฟเสียโอ้
ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับผมยังมีคนไม่กดติดตามให้พี่ตั้ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แน่ใครที่ยังไม่กดติดตามไม่กดกระดิ่งฝากกดให้กันด้วยนะครับผมกดแล้วยังกดยังโอเคครับถ้ากดแล้วก็ไปรับชมคลิปได้เลยครับผมไปเลย
อยากกด game pass ทำไงดีครับพี่
นี่เลยร้านนานิไก่ตัน
Sitter här i väntan.
มีบริการกด game pass เริ่มต้นที่ rate เจ็ด map Blox Fruits และ map King Legacy และยังมี map อื่นๆอีกมากมายและที่ขาดไม่ได้เลยเนี่ยทางร้านมีบริการกล่องสุ่มไก่ตันมีโอกาสเกลือและใครที่รู้ว่าตัวเองดวงเกลือไม่อยากสุ่มทางร้านยังมีบริการขายดีแบบการันตีอีกด้วยและยังมี map King Legacy ใครที่สนใจคลิกลิงก์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ โอเคทุกคนตอนนี้เนี่ยผมก็มีเอ่อดาบโยรุนะครับทุกคนแล้วก็ผมก็ได้ซื้อพวกฮาคิอะไรแล้วนะครับผมนะพวกฮาคิกับเรือนชมจันทร์นะครับแล้วก็แฟตสเต็ปเนี่ยผมยังไม่ได้ซื้อนะครับผมและตอนนี้เนี่ยผมมีเงินอยู่ เจ็ดหมื่นห้าพัน เบลีนะครับผมซึ่งผมเนี่ยจะมาสุ่มผลปีศาจดูนะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็ใช้เป็นผลสายโลเกียนะทุกคนก็เป็นผลของ S หมัดอัคคีนะครับทุกคนแล้วก็เป็นหมัดคอมแบทนะครับมีประมาณนี้เลยสำหรับ ไอดีที่ผมฟาร์มมานะครับทุกคนเออแม่งกูลืมอัดคลิปแล้วก็ไฟล์เสียด้วยนะครับทุกคนโอเคมาเดี๋ยวเราจะทำการสุ่มเลยดีกว่านะครับผมซึ่งมันก็ใช้วิธีการเว้ยมันก็ใช้เงินในการสุ่มเนี่ย สี่หมื่นห้าพัน เบลีนะครับผมแล้วอันนี้มันอะไรวะเนี่ยมันจะมาฟุตพีชปะเนี่ยไอ้เหี้ยอุ้ยแล้วผมได้เป็นผลน้ำแข็งผลน้ำแข็งกับผลไฟเอาผลอะไรดีวะทุกคน ไอ้ผลน้ำแข็ง เอาเอาผลไฟฟ้าดีกว่าเนาะ เออผลน้ำแข็งมันมีดาบซึ่งผมเนี่ยจะเอาให้ไอ้ไอ้ไอ้ปลาข่านี้แล้วกันเอ้ยเดี๋ยวแกล้งมันดีกว่าเดี๋ยวแกล้งมันดีกว่าเอาโยนลงน้ำเนี่ยเดี๋ยวผมจะแกล้งมันนะครับทุกคนว่าเอาผลเนี่ยโยนลงน้ำนะครับทุกคนไอ้ มากันสองคนเลยดิดูดิมันลงเอ้ยมันมีผลแล้วเนี่ยมันมีผลแล้วมันลงเป็นน้ำทำไมอ่ะเอาเอา เอาเฮ้ย อุ้ยมันมีผลดีด้วยมันมีผลดีด้วยดูดิ โอ้โห เอ้ยกูโยนแม่ง <laughs> โอเคทุกคนเนี่ยผมเนี่ยจะทำการกลับไปฟาร์มนะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ฟาร์มอยู่ที่เอ่อคุกมารีนฟอร์ดนะครับทุกคนซึ่งผมเนี่ยมาที่เกาะ jungle เพื่อจะทำการสุ่มผลปีศาจนะครับเพื่อจะได้เป็นผลพระหรือว่าผลแสงนะแต่ว่าผมเนี่ยสุ่มไม่ได้นะครับทุกคนโอเคมาเดี๋ยวเราทำการซื้อเรือแล้วก็เดินทางไปที่ เกาะอะไรวะทุกคนเกาะมารีนฟอร์ดดีกว่านะทุกคนนะไม่รู้ว่าจะเอ้ยเอ้าเฮ้ยมันมีผลแสงกับผลนั้นกันแล้วมันจะมาเอากันทำไมวะเนี่ยผมก็งงนะเออเอ้ยแล้วทำไมกูไม่เก็บใส่กระเป๋าวะเนี่ยผลผมยังไม่มีเลยไม่กูไม่เก็บใส่กระเป๋าวะเออไอ้เหี้ยกูงงไม่เป็นไรทุกคนก็แกล้งมันไปนะครับและในระหว่างที่ผมขับมาที่มารีนฟอร์ดนะครับทุกคนผมก็ขับมาจนมืดจนค่ำเลยนะแต่ก็มีคนฟาร์มอยู่บนเกาะนี้ด้วยนะครับทุกคนดูเหมือนว่าจะมีอยู่สองคนนะครับผมสำหรับคนที่จะมาฟาร์มตรงนี้เอ้าแล้วตัวนี้มัน ไอคนนั้นปะเนี่ย <laughs> ไม่น่าจะใช่นะเดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการรับ quest นะครับผมแล้วก็ฟาร์มตรงนี้นะครับผมซึ่ง quest เนี่ยมันก็ให้ตีโจรสลัดเอ้ยไม่ใช่โจรสลัดดิตีทหารเรือแปดตัวนะครับทุกคนซึ่งทหารเรือเนี่ยมันก็จะมีอยู่สองฝั่งนะครับผมมีฝั่งนี้แล้วก็มีฝั่งนู้นนะครับผมแต่ดูเหมือนว่าจะมีคนฟาร์มอยู่นะครับแต่ไม่เป็นไร ผมขอฟาร์มด้วยแล้วกันนะเอาแบบทีเดียวสองตัวเลยดีกว่าทุกคนฟาร์มทีละตัวมันช้าไปว่ามันไม่ทันใจวัยรุ่นเนอะ มันไม่ทันใจวัยรุ่นอ่ะมาดิปึ๊บปึ๊บปึ๊บเฮ้ยนั่นแบบฟาร์มแต่ผลปีศาจแล้วนะเว้ยทำไมวะเนี่ยมาทำคอนเทนต์หน่อน้องลูฟี่เฮ้ยแล้วทำไมลูฟี่ใช้ผลแห่งความรักวะทำไมไม่ใช้ผลยางเฮ้ย เฮ้ยไม่ไม่ใช้ขาดำซันจิด้วยนะเนี่ยแล้วทำไมมาฟาร์มที่มารินฟอร์ดวะเออผมไม่แน่ใจเหมือนกันโอเคทุกคนฟาร์มตรงนี้ไปเรื่อยๆนะครับเฮ้ยลืมไปผมฟาร์มจนเลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบแล้วนะ ซึ่งมันจะมีบอสอยู่บนเกาะนี้นะครับผมไม่รู้ว่าเลเวลเท่าไหร่นะครับถึงจะรับ quest ได้เลเวลหนึ่งร้อยสามสิบเออแล้วก็มันตีกันอยู่ด้วยนะไหนครับผมจะตีทันปะเนี่ยอุ้ยอุ้ยเอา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 แล้วมันตีอะไรกันมาเนี่ยเมื่อกี้อ่ะมันตีมอนข้างๆผมก็นึกว่ามาตีบอสนะ ที่ทุกคนเนี่ยเราเนี่ยจะรับ quest ไปตีบอสเอ้ยไม่ใช่ตีบอสดิไปตีมอนเรื่อยๆนะครับผมเรารอให้บอสเกิดนะแล้วค่อยไปตีบอสนะทุกคนเดี๋ยวเราฟาร์มแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ บอสเกิดหรือยังวะเนี่ยโอ้ฟาร์มมาโคตรนานเลยนะคุณโดไอ้บอสก็ยังไม่เกิดนะเออ ไม่รู้ว่าก่อนนี้เนี่ยต้องฟาร์มให้เลเวลเท่าไหร่นะครับผม ก็ตอนนี้ผมเลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบสี่แล้วนะครับผมไม่รู้ว่าเกาะต่อไปนี้เป็นเกาะอะไรนะเดี๋ยวเราเนี่ยจะฟาร์มแล้วก็ไปรอลุ้นกันดีกว่านะครับว่าเกาะต่อไปเป็นเกาะอะไรนะ โอเคทุกคนตอนนี้เนี่ยบอสก็ได้เกิดแล้วนะแล้วผมเนี่ยก็จะมารับ quest แล้วก็มาสู้กับไอ้บอสตัวนี้นะครับผมไม่รู้ว่าเป็นบอสอะไรวะอันนี้มันคือบอสตัวอะไรอะทุกคน ใครรู้ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับผมไอ้บอสถือสามดาบเนี่ย อุ้ยเชี่ยมันแรงยังวะเนี่ย โคตรแรงเลยนะครับ ผมต้องจูนะเพราะว่าผมเนี่ยไม่ได้อัพ stat เลือดมาเลยนะทุกคน ไม่ได้อัพเลือดมาเลยอัพแต่ดาบนะครับผมอัพแต่ดาบเพราะว่าผมเล่นสายลูเกียไงไอ้พวกมอนพวกนี้เนี่ยมันตีไม่โดนนะครับ แป๊บนึงนะนี่ตายไหมตายทุกคน บอสตายแล้วบอสตายแล้วอุ้ยผมเลเวลร้อยห้าสิบเอ็ดแล้วนะ เราพูดแจ้งเตือนแล้วไม่รู้ว่าเราต้องไปฟาร์มที่เกาะไหนนะครับทุกคนเมื่อกี้ผมตีแบบบอสทีเดียว level up มาโคตรเยอะเลยแล้วผมก็จะอัพเป็นสายดาบเน้นๆเลยนะทุกคนนะจะได้แบบแรงๆนะครับผมก็กดล็อกโพสเอออุ้ยผมต้องไปฟาร์มที่เกาะสกายเปียวะเนี่ยซึ่งผมเนี่ยก็ขับเรือมาได้ไม่นานนะครับทุกคนก็มาถึงเกาะสกายเปียเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็ไม่รอช้านะทำการวิ่งขึ้นไปนะครับผมและเมื่อเรามาถึงชั้นนี้เนี่ยมันก็จะมีเอ่อกล่องสมบัติให้นะตรงมันก็จะมีกล่องสมบัติตรงนี้ให้หนึ่งกล่องนะครับผมแล้วก็เอ่อมี เอ็น พี ซี ไว้ให้เล่า quest นะครับผมแล้วก็จะมีไอตัวนี้คือตัวอะไรวะเนี่ย ตัวขายดาบนะครับทุกคนก็จะมี อันนี้ดาบอะไรอ่ะโอ้สี่แสนอันนี้น่าจะเป็นไบเซนโตนะครับของหนวดขาวนะราคาหนึ่งล้านเลยนะครับทุกคนราคาแบบโคตรเวอร์เลยนะครับผมซึ่งผมเนี่ยมีดาบยูรุและไม่เป็นไรเดี๋ยวผมใช้ดาบยูรุฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับผมและผมเนี่ยจะรับ quest นะครับผมซึ่ง quest นี้เนี่ยเลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผมถ้าเราถ้าเราส่ง quest ได้เนี่ยเราจะได้เงิน เจ็ดพัน เบลีนะครับผมแล้วก็ อี พี สามแสน สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพันนะครับทุกคนบวกกับคูณสองไปก็น่าจะประมาณหก หกแสนสามหมื่นนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวผมเนี่ยจะตีไอ้เจ้ามอนพวกนี้ไปนะครับทุกคน และซึ่งผมเนี่ยก็ได้ฟาร์มตรงนี้ไปไม่นานสักเท่าไหร่นะครับผมก็ได้จบ quest แล้วนะและผมเนี่ยก็ได้ EXP มาสามเลเวลเลยนะเออได้ EXP มาแบบหกแสนเลยนะครับทุกคนรวมกับคูณสองนะแล้วเราเนี่ยก็ต้องเดินขึ้นไปด้านบนนะครับผมเพื่อไปรับ quest นะแต่ไม่รู้ว่าถ้าเราฆ่าตัวตายเนี่ยเราจะไปเกิดด้านบนหรือเปล่านะแล้วผมก็ลองฆ่าตัวตายเลยนะครับทุกคนซึ่งมันเนี่ยก็พาผมมาเกิดด้านบนจริงด้วยนะครับทุกคนก็เป็นอะไรที่แบบประหยัดเวลามากๆเลยนะครับแล้วผมเนี่ยก็ได้รับ quest ตรงนี้แล้วก็กลับไปฟาร์มด้านล่างเหมือนเดิมนะครับผมทุกคนและตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ฟาร์มมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับผมแล้ว quest เนี่ยมันก็แจ้งเตือนแล้วนะแต่ผมเนี่ยจะส่ง quest นี้ให้จบก่อนนะครับทุกคน เกาะต่อไปเนี่ยมันชี้ไปทางคุกอินเพลดาวนะครับทุกคนนะ น่าจะฟาร์มน่าจะไปได้ตั้งแต่เลเวลร้อยเก้าสิบเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมเนี่ยจะตีมอนอีกตัวหนึ่งนะครับผมแล้วก็ เดินทางไปที่คุกอินเทลดาวนะครับทุกคนไหนวะผมไปทางนู้นนะครับผมเดี๋ยวเราเนี่ยกระโดดลงไปเลยดีกว่า ไม่ต้องกลัวนะครับผม <laughs> มันไม่ตายนะครับทุกคนเออเดี๋ยวผมเนี่ยจะซื้อเรือแล้วก็ ไปคุกอินเทลดาวเลยนะครับผมแต่ว่าแวะไปซื้อเดินไม่ใช่เดินชมจันทร์ดิแวะไปซื้อ Flash Step ที่ไอเกาะน้ำแข็งก่อนนะครับทุกคน และตอนนี้เนี่ยผมก็ขับเรือไปถึงเกาะน้ำแข็งนะครับก็ขอแวะหน่อยละกันนะครับทุกคนเพราะว่าผมเนี่ยจะมาซื้อ Flash Step นะทุกคนผมยังไม่มี Flash Step เลยตอนนั้นเนี่ยที่ผมมาซื้อฮาคีนะครับเงินผมยังไม่พอนะทุกคนเออซื้อได้แค่เดินชมจันทร์กับฮาคีก่อนนะทุกคนผมเนี่ยก็มาคุยกับคุณลุงเลลี่แบบนี้นะครับผมแล้วก็ทำการสั่งซื้อไอ้ Flash Step ไปนะครับในราคา หนึ่งแสนเบลีนะครับทุกคนก็วิธีการใช้ก็กด R นะครับผมเอาเมาส์เล็งไปนะครับแล้วก็กด R ก็จะใช้ได้ประมาณนี้เลยนะครับทุกคน <laughs> เคลื่อนย้ายในพริบตานะครับทุกคนโคตรเวอร์เลย skill นี้เนี่ยเดี๋ยวเราเนี่ยจะเดินทางไปที่คุกอินเทลดานะครับทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยจะมารับ quest ตรงนี้นะครับทุกคนก็ซึ่ง quest นี้เนี่ยทำได้ตั้งแต่เลเวลหนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับผมให้เรามาตี pirate นะครับผมให้เรามาตีโจรสลัดแปดตัวนะซึ่งเราจะได้เงิน เจ็ดพัน เลยนะทุกคน EXP ห้าแสนห้าหมื่นเลยเยอะกว่าตรงนั้นประมาณ หนึ่งแสนนะครับทุกคนหรือว่าใครที่ไม่อยากฟาร์มตรงนี้ก็ฟาร์มตรงนั้นก็ได้นะครับทุกคนตรงนี้มอนมันดูแบบไกลๆกันปะ อุ้ยเมื่อกี้ใช้ท่า Flash Step นะใช้พลังงานไปโคตรเยอะ หรือว่าผม dash เยอะวะพลังงานแบบหายหมดเลย เดี๋ยวทุกคนฟาร์มไปเรื่อยๆแล้วกัน และหลังจากที่ผมฟาร์มจนเลเวลสองร้อยสิบสี่นะครับผมก็มารับ quest นะครับผมซึ่ง quest นี้เนี่ยก็รับได้ตั้งแต่เลเวลสองร้อยสิบนะครับทุกคนก็ได้เงินอยู่ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย แล้วก็ EXP เจ็ดแสนแปดหมื่น นะครับทุกคนผมก็เนี่ยก็ได้ทำการรับ quest นะครับผมแล้วก็มาตีไอ้เจ้า pirate พวกนี้นะครับผมซึ่งมันเนี่ยก็ให้เราตีประมาณแปดตัวนะครับทุกคนนะก็มันอยู่ไกลกันมากเลยนะครับผมโอ้เราต้องมาแบบมาไล่ตีทีละตัวนะครับทุกคน นี่นี่เดี๋ยวผมเนี่ยจะฟันไปเรื่อยๆนะครับผมนี่ก็จบไปแล้วนะครับหนึ่ง quest นะทุกคน คือตอนนี้เนี่ยผมฟาร์มจนเลเวลสองร้อยสามสิบแปดแล้วนะ ผมฟาร์มไปเรื่อยๆเนี่ยไอไอพวกบอสนี้ก็ไม่ก็ยังไม่เกิดเลยหรือว่าไอพวกนี้มันตีวะ ผมก็ไม่แน่ใจนะซึ่งตอนนี้ผมก็ฟาร์มจนเลเวลนี่แหละ สองร้อยสามสิบแปด แล้วคือมันรับได้แค่มันรับได้แล้วนะสอง quest เนี้ยแต่โดฟามิงโก้ต้องเลเวลสองร้อยสาม สองร้อยสี่สิบเออเดี๋ยวผมเนี่ยจะฟาร์มให้เลเวลสองร้อยสี่สิบเลยนะครับน่าจะ quest นี้ได้นะมั้ง quest นี้น่าจะได้แล้วนะทุกคนเลเวลสองร้อยสี่สิบนะ มาเดี๋ยวผมฟาร์ม quest นี้เสร็จแล้วผมจะย้ายเซิร์ฟหาบอสละทุกคนก็คือผมรับ quest ได้หมดแล้วนะครับผมไอ้บอสตรงนี้นี่เนี่ยเกิดมาตัวนึงแล้ว ผมฟาร์มเลย ไอตัวไหนวะไอตัวที่สองปะทุกคนไม่เป็นไรเดี๋ยวผมรับ quest ลองดูน่าจะตัวนี้แหละมันดูรูปได้นะแป๊บนึงนะใช่ใช่ใช่ทุกคนตัวนี้แหละ อีกตัวนึงเกิดปะ ผมต้องเข้าตัวนี้แล้วก็ไปรับ quest นะครับโอเค ไปรับ quest แป๊บนึง ใจเย็นใจเย็นใจเย็นรอด้วยรอด้วยผมต้องรีบรับ quest นะไม่งั้นเดี๋ยวไม่ทันพวกมันด้วยปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ไงผมได้แล้วเหลือโดฟามิงโก้นะที่ผมยังไม่ตีเนี่ยเดี๋ยวเราย้ายเซิร์ฟหาโดฟาดีกว่า เมื่อกี้วิ่งไปเข้าไปหามันแอบอยู่หลังมันแอบอยู่หลังกำแพงผมโดนตบมาทีนึงแม่งเกือบตายทุกคน เหี้ยโคตรแรง โดฟามิงโก้แบบโคตรแรงเลยนะทุกคนมาเดี๋ยวเราเนี่ยจะใช้วิธีการฟาร์มแบบใหม่นะไม่รู้ว่าใหม่หรือเปล่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะล่อโดฟามิงโก้ให้มาอยู่ที่กำแพงนะทุกคนเออแล้วผมก็จะฟันทะลุกำแพงแบบนี้แหละ เกินครึ่งหลอดด้วยดิคนดู ผมฟันแป๊บเดียวเนี่ยมันจะตายละอุ้ยอุ้ยอุ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วเออ ตายว่ะ เฮ้ level up แบบไปเกาะต่อไปได้แล้วนะทุกคน ร้านด้วยเดี๋ยวร้านด้วยคนดู ผมรอร้านเลยผมรอร้านเลย ไม่แล้วกูร้าน <laughs> แขนมันอะแขนวะแขนแขนแขนมันแขนว่ะมันแขน วัวอายขับเคลื่อนด้วยความแค้นอุ้ยอุ้ยมันร้านกลับว่ะคนดูโอเคทุกคนตัวนี้เนี่ยผมก็ฟาร์มจนเลเวลสองร้อยเก้าสิบเก้าแล้วนะแล้วก็เหลือแค่สี่ตัวนะครับผมจะส่ง quest นี้ได้แล้วผมก็จะเลเวลสามร้อยแล้วแต่ดูเหมือนว่ามันมีเสียงอะไรอยู่ใกล้ๆผมเนี่ยหรือว่ามันได้ยินทั้ง map อะไม่แน่ใจนะได้ยินเหมือนเสียงมังกรแล้วก็ผลสายฟ้าเลยทุกคน เออหรือว่าผมหูฝาดอะไม่น่าจะฝาดหรอกแม่งเสียงในเกมเนี่ยดังโคตรๆเลยทุกคน โอเคตัวสุดท้ายแหละโอเคทุกคนตอนนี้ผมก็เลเวล สามร้อยสองแล้วนะ Blox Fruits ก็แจ้งเตือนแล้วผมว่าน่าจะเป็นเกาะแมกมาเห็นไหมทุกคนเกาะแมกมาอีกแล้วคือเกาะแมกมามันมีฮาคิไงแล้วแบบเอาเป็นสายโลเกียใช่ไหมทุกคนมันก็จะแพ้ทางอ่ะซึ่งผมก็จะฟาร์มยากนะครับทุกคน อี พี นี้ก็ น่าจะจบไปเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับ อี พี หน้าผมอาจจะมาหา ผลปีศาจที่แบบแก้ทางนะทุกคนเป็นผลพระไม่ก็ ผลบากี้นะครับทุกคนเออก็มีประมาณนี้นะครับผมถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมถ้า อี พี นี้เนี่ยมีคนชอบมีคนกดไลค์เยอะเนี่ย อี พี หน้าผมจะรีบทำให้ดูเลยนะทุกคนโอเคสำหรับ อี พี นี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม
ちちちもちも道のちもしちちちもちも君の気持ちまみむめみも雨のち晴れてなんかちょっとファンシー。